การลงทำกระบวนการการพัฒนาโครงการและการตรวจงวดงานนะครับ เป้าหมายเนี่ยก็จะมีด้วยกัน สาม ส่วนก็คือ เกิดชุดข้อมูลเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อการพัฒนา สอง เกิดชุดข้อมูลเรื่องสาธารณูปโภค เพื่อใช้ในการวางแผนพัฒนา สาม เกิดชุดข้อมูลการดำเนินงานบ้านพอเพียงเพื่อใช้ในการประกอบการตรวจงวดงานนะครับ กระบวนการการทำงานเนี่ยก็จะแบ่งด้วยกันเป็น ห้า ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรก กระบวนการการทำงาน การพัฒนาโครงการและการตรวจงวดงาน สอง เครื่องมือที่ต้องใช้ สาม ขั้นตอนการทำงาน สี่ ทีมงาน ห้า คือผลที่จะได้รับครับ ในส่วนที่หนึ่ง คือกระบวนการการทำงานเพื่อการพัฒนาโครงการและการตรวจงวดงานนะครับ ก็จะแบ่งออกไปได้ด้วยกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือลงพื้นที่พัฒนาโครงการ ในการลงพื้นที่พัฒนาโครงการเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชุดแบบฟอร์มข้อมูล ในชุดแบบฟอร์มข้อมูลเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแบบสำรวจข้อมูลครัวเรือน บี โอ คิว แล้วก็ในส่วนของการสำรวจเนี่ยก็จะมีในเรื่องของบ้าน แล้วก็สาธารณูปโภค ในงานสาธารณูปโภคเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม อย่างก็คือกายภาพ เศรษฐกิจ แล้วก็สังคมครับ ต่อไปแผนการทำงานก็จะมีในส่วนของเรื่องบ้าน แล้วก็เรื่องสาธารณูปโภค ในส่วน หนึ่งจุดสอง นะครับ การตรวจงวดงานเรื่องบ้านพอเพียงก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน ก็คือแผนการทำงาน สอง ผลที่จะเกิดขึ้น สาม บี โอ คิว สี่ ใบเสร็จหรือหลักฐานการเงินครับ ในส่วนของข้อที่สอง คือเครื่องมือการทำงานเนี่ยที่ต้องใช้ก็จะมี สี่ โปรแกรมด้วยกันหลักๆ ก็คือ หนึ่ง โปรแกรม Zoom โปรแกรม Zoom เนี่ยจะใช้ในการวางแผนการสรุปงานและลงมติครับ สอง ก็คือเรื่องของใช้โปรแกรม ไลน์ ตัวโปรแกรม ไลน์ เนี่ยก็จะใช้ในการจับพิกัดแล้วก็รูปภาพ สาม Facebook อันนี้ในส่วนของ Facebook ก็จะมีในส่วนของการไลฟ์สดเพื่อให้เห็นบรรยากาศแล้วก็ให้เห็นรายละเอียด แล้วก็มีการบรรยายเนื้อหาต่างๆ ว่ามีสมาชิกเท่าไหร่ มีความต้องการอะไรซ่อมแซมหรือว่าอะไรยังไงครับ แล้วก็ในส่วนของโทรศัพท์เนี่ยจะใช้ในการสื่อสาร ระหว่างทีมพื้นที่กับทางทีมสนับสนุน เพื่อใช้ในการกรอกข้อมูลผ่านทาง Google Form ครับ ในส่วนขั้นตอนที่สามเนี่ยจะใช้ในส่วนของโปรแกรม Zoom เริ่มแรกเนี่ยเราจะกำหนดเป้าหมายก่อนให้เห็นเป้าหมายร่วมกัน และส่วนที่สองคือแลกเปลี่ยนทำความเข้าใจ พอเข้าใจครบแล้วเราก็จะเกิดการวางแผน พอเกิดการวางแผนเนี่ยในแผนเราจะแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือ หนึ่ง คือการแบ่งกลุ่ม สอง คือรายชื่อทีมทำงานว่าคนทำงานรับผิดชอบในส่วนใดบ้างสำหรับทีมพื้นที่นะครับ สาม ก็คือรายชื่อกลุ่มเป้าหมาย ในกลุ่มเป้าหมายก็จะแบ่งให้เห็นเลยว่าทีมที่ลงไปสำรวจเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายมีชื่อรายชื่ออะไรบ้าง เพื่อให้การสำรวจเนี่ยง่ายขึ้นครับ ข้อที่สี่ก็คือทีมทำงานเนี่ยอันนี้จะใช้โปรแกรมด้วยกัน สาม ส่วนก็คือในส่วนของ ไลน์ โทรศัพท์ แล้วก็ Facebook ครับ เริ่มจาก ไลน์ ก่อนเลยก็คือลงไปยังตำแหน่งเป้าหมายครับ พอลงไปยังตำแหน่งเป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการเข้ามายังตัวบ้านและจับค่าพิกัด แล้วก็ส่งข้อมูลมา พอส่งข้อมูลเสร็จเนี่ยก็จะทำการถ่ายรูปเป็นภาพนิ่ง จะเป็นแบบสำรวจ เอกสาร บี โอ คิว ภาพรวมบ้านทั้งหลัง แล้วก็สิ่งที่การปรับปรุงซ่อมแซมครับ ต่อไปเรื่องโทรศัพท์เนี่ยก็จะใช้เป็นการสื่อสารระหว่างทีมพื้นที่กับทีมสนับสนุนครับ ซึ่งตรงนี้จะเอาข้อมูลทางชุดนี้มาใช้ในการกรอก Google Form ต่อไปในส่วนของ Facebook นะครับ ก็จะมีการไลฟ์สดในการถ่ายทอดสดเนี่ยก็คือจะให้เห็นภาพบรรยากาศโดยรวม แล้วก็ใช้ในการสัมภาษณ์เป็นข้อมูลของทางทีมพื้นที่ที่มีอยู่แล้วครับว่าเอกสารจากทางพชเนี่ยมีอะไรบ้าง มี หนึ่ง สอง สาม สี่ สมาชิกเท่าไหร่ สภาพบ้านเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้เห็นข้อมูลร่วมกัน ต่อไปไอ้ส่วน สี่จุดหนึ่ง ก็คือในส่วนของกลุ่ม ไลน์ นะครับ อันนี้เราจะให้เห็นรายละเอียดที่แยกย่อยเข้าไปอีกก็คือกลุ่ม ไลน์ เนี่ยจะตรงไปยังพื้นที่เป้าหมาย พอเข้าไปถึงพื้นที่เป้าหมายเนี่ยก็จะทำการเข้าไปยังตัวบ้านจับพิกัด แล้วก็ส่งข้อมูลมาครับ แล้วก็พอได้ข้อมูลที่เป็นพิกัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะทำเป็นข้อมูลภาพนิ่ง ในส่วนของข้อมูลภาพนิ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบสำรวจเอกสาร บี โอ คิว ภาพรวมบ้านทั้งหลัง แล้วก็สิ่งที่การปรับปรุงซ่อมแซม ตรงนี้เราได้ทำตัวอย่างในการกรอกข้อมูลหรือว่าเริ่มเริ่มต้นจากการเข้ากลุ่มเลยนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยทางทีมสนับสนุนเนี่ยจะสร้างกลุ่มไลน์ให้ แล้วก็เชิญทางทีมพื้นที่เนี่ยเข้ามายังกลุ่ม เพื่อจะส่งข้อมูลในส่วนของข้อมูลพิกัดแล้วก็รูปถ่ายอ่าอันนี้ก็จะให้เห็นถึงส่วนของ ข้อมูลเวลาส่งนะครับ มาถึงก็เข้าไปที่เครื่องหมายบวก แล้วก็ไปที่ตำแหน่งครับ ตำแหน่งที่ตั้ง จากนั้นก็กดไปที่พิกัด พอเรากดไปที่พิกัดก็จะทำให้เราเห็นถึงว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหน พอเราเห็นจุดที่เราอยู่แล้วเราก็ซูมเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินครับ แล้วเราก็ทำการเอาหมุดสีแดงเนี่ยเข้าไปอยู่ในตำแหน่งพื้นที่หมุดสีน้ำเงิน ทีนี้ก็จะสามารถกดส่งพิกัดให้ได้เลยครับ ผ่านการแตะปุ่มพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินเข้มๆครับ อันนี้ก็คือการเสร็จในส่วนของการส่งข้อมูลเรื่องพิกัดแหละ ต่อไปเป็นข้อมูลการส่งรูปภาพครับ ตรงนี้ก็จะแตะไปที่ไอคอนที่เป็นรูปครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการ จากนั้นก็กดส่งครับ อ่า อันนี้ก็จะเสร็จในส่วนของขั้นตอนของการส่งรูปภาพครับผม ต่อไปทีมโทรศัพท์นะครับ ก็คือในส่วนของการโทรศัพท์เนี่ยก็คือจะใช้ในส่วนของทีมพื้นที่แล้วก็ทีมสนับสนุน ในส่วนของทีมพื้นที่เนี่ยจะทำการลงพื้นที่และการให้เก็บข้อมูลในส่วนของแบบสำรวจตามจริง โดยใช้ข้อมูลแบบสำรวจตามทางพชครับที่เคยมอบไว้ให้ แล้วก็ให้กรอกเอกสารสื่อสารกับทางทีมสนับสนุนครับ ซึ่งทางทีมสนับสนุนเนี่ยจะทำการกรอกข้อมูลให้ตามแบบฟอร์มครับ ในส่วนของทีม Facebook นะครับ คือการถ่ายทอดสดก็คือส่วนที่หนึ่งเลยทางทีมสนับสนุนเนี่ยจะทำการ สร้างกลุ่ม Facebook ให้จะเป็นกลุ่มแบบสำรวจ หลังจากนั้นทางทีมพื้นที่เนี่ยทำการ search ชื่อกลุ่มว่าชื่อกลุ่มอะไร พอทำการ search ชื่อกลุ่มเรียบร้อยแล้วก็ทำการขอเข้าร่วม ขั้นตอนต่อไปพอทีมสนับสนุนกดอนุมัติแล้ว ทางทีมพื้นที่สามารถไลฟ์สดได้เลย แต่ก่อนจะไลฟ์เนี่ยหนึ่งเลยคือต้องตั้งค่าโทรศัพท์ให้สามารถปรับมุมมองได้ สอง พอปรับมุมมองเสร็จเนี่ยก็กดในการเลือกถ่ายทอดสด เมื่อถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยให้กดเสร็จสิ้น แล้วก็ทำการบันทึก โดยการบันทึกเนี่ยจะต้องการให้ปรับเป็นคุณภาพที่มีระดับความชัดเป็น เอช ดี ครับ ส่วนหมายเหตุที่ที่จำเป็นเนี่ยก็คือมีด้วยกันสองข้อใหญ่ๆนะครับก็คือข้อหนึ่งตั้งค่าวิดีโอให้มีความละเอียดชัดที่สุดข้อสอง คนไลฟ์ต้องให้ข้อมูลเช่นหนึ่งเลยชื่อสกุลเจ้าของบ้านสองสมาชิกตามปัจจุบันสามบ้านเลขที่สี่อยู่ในที่ดินอะไรห้าความต้องการการปรับปรุงในส่วนของความต้องการการปรับปรุงก็จะมีด้วยกันสามรูปแบบคือต่อเติมซ่อมแซมสร้างใหม่แล้วก็ในส่วนของข้อสุดท้ายก็จะเป็นงบที่ตั้งไว้ ต่อไปข้อที่ห้าก็คือผลที่จะได้รับนะครับก็คือในส่วนของชุดเรื่องข้อมูลที่อยู่อาศัยเนี่ยจะมีด้วยกันสี่จุดก็คือข้อมูลสมาชิกสภาพบ้านแนวการปรับปรุงตำแหน่งบ้านซึ่งตรงนี้ก็จะเอามาแสดงให้เห็นถึงเป็นแบบแผนที่ครับว่าตำแหน่งแต่ละพื้นที่สภาพบ้านสมาชิกอะไรอยู่ตรงไหนและมีสมาชิกเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับไปชุดข้อมูลเรื่องสาธารณูปโภคครับงานสาธารณเนี่ยก็จะแบ่งด้วยกันเป็นสามส่วนก็คือเรื่องกายภาพเศรษฐกิจสังคมครับซึ่งตรงนี้ในการลงสำรวจก็จะเห็นในส่วนของตำแหน่งสาธารณข้อมูลการปรับปรุงในส่วนของข้อมูลการปรับปรุงเนี่ยก็จะมีรูปแบบการปรับปรุง บี โอ คิว เฟสการปรับปรุงแล้วก็ผู้รับผิดชอบครับ ซึ่งได้ทั้งหมดทั้งมวลมาเนี้ยก็จะทำให้เห็นในส่วนของแบบที่แสดงเป็นแผนที่ครับในแบบที่แสดงเป็นแผนที่ก็จะโชว์ให้เห็นทั้งหมดเลยว่า ตำแหน่งสาธารณอยู่ตรงไหนบ้างข้อมูลที่ต้องการปรับปรุงเป็นยังไง บี โอ คิว เฟสการทำงานผู้รับผิดชอบเป็นใครอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับ ในการตรวจงวดงานโครงการบ้านมั่นคงชนบทนะครับ ก็คือเราใช้ แพลตฟอร์มในการกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือ Google Form ในส่วนของ Google Form เนี่ยข้อมูลหลักๆ ที่เราจะต้องกรอกก็คือหนึ่งนะครับ ชื่อสกุลเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ถ้ากรอกเกินนี่ไม่ได้นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์นะครับ ก็จะมีในส่วน สอง กรณีก็คือไม่เปลี่ยนแปลงสิทธิ์กับเปลี่ยนแปลงสิทธิ์นะครับ ในกรณีที่เปลี่ยนแปลงสิทธิ์ให้ใส่ชื่อนามสกุลด้วยว่าท่านเปลี่ยนแปลงสิทธิ์มาจากใครชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลรายครัวเรือนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของอายุบ้านเลขที่หมู่ที่เท่าไหร่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรนะครับ แล้วก็จำนวนสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยที่ท่านอาศัยอยู่เนี่ยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดกี่คน แล้วก็กลุ่มผู้ได้รับผลประโยชน์เนี่ยมีอะไรบ้าง ในส่วนของข้อนี้สามารถเลือกติ๊กได้หลายข้อนะครับ ก็จะมีทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ยากจนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบการสนับสนุนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบการพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะมี สาม รูปแบบก็คือซ่อมแซม ต่อเติม แล้วก็สร้างใหม่ครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของสถานะที่ดินนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของสถานะการซ่อมสร้าง ก็มีทั้งหมด สาม ข้อก็คือซ่อมสร้างแล้วเสร็จ อยู่ระหว่างซ่อมสร้าง แล้วก็เตรียมการสร้างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของ จี ไอ เอส นะครับ ค่าพิกัดเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งบ้านท่านที่ท่านทำการซ่อมสร้างเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นแนบรูปภาพการปรับปรุงที่อยู่อาศัยของท่านนะครับ พออัปโหลดแนบเสร็จก็กดส่ง ก็เป็นอันกรอกข้อมูลเสร็จ เรียบร้อยครับผม